เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิต
ร่วมอยู่ด้วย
อยู่ด้วยกันได้เพราะว่าในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับ
เอาใครที่มารับอิสลาม
ครับ
ก็นบีบอกได้ผลบุญได้รางวัล2ต่อใช่ไหม2เท่าที่อ่านหะดีษให้ฟังไปเมื่อสักครู่แล้วเอาส่วนใครไม่มารับอิสลาม
สองเท่า ครับ ครับ
ถ้าเขาอยู่ภายใต้รัฐะของอิสลามก็จ่ายยิซยะห์
อืม
คือจ่ายเขาเรียกอะไรล่ะ
ค่าคุ้มครอง ค่าปกครองค่าปกครอง
ภายใต้การปกครองของรัฐอิสลามนะ
ครับ
แล้วก็ในยุคของนบีเนี่ยก็ยังมีทั้งคนที่รับทั้งคนที่ไม่รับ
อืม
เดี๋ยวตอนนบีตายไปเนี่ยเสื้อเกราะของท่านถูกค้ำประกันอยู่ที่ยะฮูดพวกยะฮูด
อืม
แล้วเอาไปเอาข้าวเขามาเข้าฟ่างเข้ามา30 ซอแล้วเสื้อเกราะก็ยังค้ำประกันอยู่ คือถ้าไม่รับอิสลาม แล้วก็ไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้โจมตี
ครับ
อย่างเงี้ยเราเป็นมิตรกับเขาได้
อืม
แต่แล้วก็ถ้าเขาเป็นอะฮ์ลุลกิตาบ
ครับ
เป็นชาวคัมภีร์จริงๆนะ
ครับ
จริงๆนะ สัตว์เชือดของเขาก็อนุมัติกิน
อืม
อาหารของชาวคัมภีร์เราก็สามารถกินได้ก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงบัญญัติไว้ในอัลกุรอานอัลยอมะอุฮิลละกุม ตะอามุลลซีนะอูตุลกิตาบวันนี้เป็นที่อนุมัติแก่พวกเจ้าแล้วอาหารของชาวคัมภีร์
ครับ
ถามว่าข้อบัญญัติอันนี้ยกเลิกไปยัง
อืม
ยังเป็นข้อบัญญัติอยู่เพียงแต่ดูให้ดีว่าใครคือ อะฮ์ลุลกิตาบใครคือชาวคัมภีร์ถ้าเป็นชาวคัมภีร์จริงๆอาหารของเขาเราก็กินได้อาหารเราเขาก็กินได้ไม่มีปัญหา
อารุณกิจ อืม อืม
แต่ว่าใครคือชาวคัมภีร์จริงๆตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่บรรดานักวิชาการเขาละเอียดรอบคอบ
ครับ
ว่าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนอย่างกับท่านอาลีอิบเนอบีตอเลบปฏิเสธ กลุ่มชนบางกลุ่มนี่บอกพวกนี้เนี่ยกินแต่เหล้า
ครับ
<laughs> ไม่ใช่กินแต่น้ำเมาแล้วไม่ได้อะไรแต่อะไรแล้วอย่าไปละหมาดอย่าไปกินสัตว์เชือดของเขาไม่ใช่อย่าไปละหมาดขอโทษทีอย่าไปกินสัตว์เชือดของเขาคือตั้งแต่ยุคซอฮาบะห์มาเขาพยายามละเอียดว่าใครบ้างคือชาวคัมภีร์จนกระทั่งนักวิชาการในยุคต้นๆไล่เรื่อยมา
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเห็นเป็นฝรั่งแล้วก็ ถือว่าเป็นชาวคัมภีร์กินได้หมดไม่ใช่ชาวคัมภีร์ไม่ได้แปลว่าฝรั่ง
อืม อืมเพราะว่า
แต่หมายถึงคนที่ ยึดใน อะไรล่ะ ยึดใน
แนวคำสอน
คำเตารอตและอินยีน
ครับผม อย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าอารุณกิตาไม่ใช่ว่ามองเห็นเป็นผมสีทองหน่อยก็
นึกว่าเป็นแหม่ม จับนิกะเลยหมูหมากาไก่กินด้วยกันหมดงั้นก็ ไม่รู้สิต้องรับผิดชอบหน่อยแล้วกัน
ครับผม
คืออาหารของชาวคัมภีร์เนี่ยอนุมัติให้กินเพราะมันเป็นบทบัญญัติ
ครับ
ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้มีใครเถียงไม่ได้มีใครค้านไม่ได้มีใครปฏิเสธกุรอานแต่ใครคือชาวคัมภีร์นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง สกรีน บางคนถูกเรียกว่าซอบีอูนซอบีอิน
อืม
ซอบีอูนก็คือคนที่ เปลี่ยนศาสนาคนที่ย้ายศาสนาไปแล้วนักวิชาการก็มาเอ๊ะแล้วมันจะใช่อยู่ในสภาพอะฮ์ลุลกิตาบอยู่อีกหรือเปล่า
อืม
ก็เป็นประเด็นที่เขาละเอียดละออกันมาก
ครับผม
นักวิชาการน่ะละเอียดละออกันมาก
อืม
แต่พวกเราเนี่ยพอไปคว้าแหม่มมานี่ จะแต่งแล้วสิจะแต่งทำไมล่ะก็อัลลอฮ์อนุมัติไม่ใช่เหรอไงจะเอา
อนุมัติ อืม
ไอตอนจะเอาแล้วทำตาฝ้าฟางล่ะ ละเอียดรอบคอบหน่อย อะไรที่อัลลอฮ์อนุมัติคือบทบัญญัติที่อัลลอฮ์อนุมัติใครฝืนไม่ได้
นะ อืม
แต่เราต้องละเอียด
ครับผมเพราะว่าณปัจจุบันนี้ อ้าวแล้วอย่างถ้าเกิดเราไปอิสราเอลล่ะ อิสราเอลนี่ อาลุนกิตามะ
คือเราดูคนนะ
ครับ
เราไม่ฮุกกลมประเทศ
ครับ
ถ้าฮุกกลมประเทศน่ะนะ ในกลุ่มตะวันออกกลางเขาฮุกกลมเราเป็นกาเฟรด้วยอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขารู้จักเมืองไทยก็คือ
พุทธเมือง
ไม่ได้เมืองที่เป็นมุสลิมเมืองที่มีเต็มไปด้วยเจเวต
ครับ
เพราะงั้นเขาไม่ได้ฮุกกลม คนเป็นประเทศ
ครับ
หรือไม่ได้ฮุกกลมคนเป็นตระกูล
อืม
อย่างผมเนี่ยนามสกุลผมเนี่ย
ครับ
เฟนดี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าในนามสกุลนี้เป็นชาวสวรรค์ทั้งหมดผมรับรองไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนในนามสกุลนี้เป็นชาวนรกทั้งหมด
อืม
ก็ไม่ได้ก็อาจจะมีคนที่เชื่อถูกเชื่อผิดคนดีคน ก็มีหลายคนก็โทรมาถามสงสัยนะอาจารย์ ญาติอาจารย์หรือเปล่าเนี่ยเป็นอุลามาชีอะห์ นามสกุลอะไรฟินดี้ฟินดี้อะไรอะนะ
ครับ
ไอ้ผม คือถึงแม้ว่าจะสะกดเหมือนออกเหมือนมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันคนละอะกีดะห์กัน
อืม
ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเราฮุกกลมคนเป็นประเทศไม่ได้
ครับ
ไปดูอะกีดะห์ของเขาแต่ถ้าพูดโดยภาพรวมของรัฐบาลนั่น
ครับ
อีกกรณีหนึ่ง ถ้าภาพรวมของรัฐบาลนโยบายของรัฐบาลที่รุกรานปาเลสไตน์ที่อะไรกระทำการอะไรแสดงตนเป็นศัตรูอย่างชัดเจนอันนั้นคือภาพของซีกรัฐบาล
ครับ
แต่ในบรรดาผู้คนประชาชนเขาเนี่ย ถามว่ามีคนที่ถือมั่นปฏิบัติมั่นมีคนที่ยุติธรรมไหมมีอะไรไหม
ครับ
ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง
อืม
มัน
ก็
มีรายละเอียดเนาะ
ครับผม ก็อย่างที่อาจารย์ฟริดได้นำเสนอนะครับว่าเราใช้ชีวิตอยู่ใน โลกนี้หรือจะไปในที่ใดก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมักง่ายในเรื่องราวที่คิดว่านี่คือบทบัญญัติว่าอนุมัติให้กิน ก็ใช้ความมักง่ายในการที่จะปฏิบัตินะครับเราควรที่จะมีความละเอียดว่าสิ่งที่เราจะรับประทานหรือสิ่งที่เราจะ กินเข้าไปเนี่ยเป็นที่อนุมัติจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่เขาอยู่หรือที่เขาเชื่อนั้นมันเป็นอะกีดะห์ของอะฮ์ลุลกิตาบจริงๆหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ พยายามนำเสนอให้กับท่านพี่น้องได้เข้าใจได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องราวของอะฮ์ลุลกิตาบรายละเอียดมันเยอะพอสม